สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel V2 นะครับนะก็ จบคลิปจากช่องหลักเนาะมาต่อที่ช่องรองนะ วันนี้ก็วันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 เวลาไม่รู้นะน่าจะเที่ยงกว่าแล้วเพราะตอนถ่ายมันเกือบเที่ยงนะตอนถ่ายลงที่ช่องหลักนะครับ ก็มาตรงฝายน้ำล้นนะ <coughs> พอดีว่าตรงจุดลอยกระทงมีคนอยู่นะ อะไรเนี่ยแล้วก็ฝนแล้วก็แดดโอ้ยหลงอีกแล้ว ตกเดี๋ยวตกจะไม่ตกเนี่ยพาคนขี่มอไซค์งงกันเนี่ยนะ เขาคงตั้งตัวไม่ทันนะกูจะแอบตรงไหนกูขี่ไปกูหาศาลาก็ไม่เจอนะอะไรประมาณนี้นะ นะเมื่อกี้ถ่ายคลิปลงช่องหลักก็พา FC มา ล้างสปาร์กแล้วนะ มันเลอะหน่อยๆนะมันเลอะตรงเนี้ยตรงทางไปตรงจุดลอยกระทงนะ น้ำขามโคลนบ้างอะไรบ้างก็เลอะนะ อันนี้ก็ล้างไปแล้วนะเวลาล้างดีอะล้างแค่เลาะนะครับ โอ้ FC ผมว่าผมปวดขี้แล้วนะ ตอนมาก็ไม่ปวดหรอกนะ ครับ FC ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel V2 ด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ